หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอคุณแล้วค่ะ
ถึงดำดินหนูก็ จะไป เหนือใต้ออกตกหนใด
ตอนนี้หนูจูนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ประเพณีไทยหนูจะไปด
กาญจนบุรีจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ
ูวัฒน ธรรมที่ใดล้ำเลิศหนู
มีแม่น้ำสำคัญสองสาย คือแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อย ซึ่งไหลมาบรรจบกันที่บริเวณอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ศาสตร์และศิลป์มี
อันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลอง
หนูจูนมาแล้วค่ะ
สวัสดี
ก้อง ท่วงทำนองแห่งศรัทธามาประสาน ผ้าขาวม้าร้อยสีที่เมืองกาญ คุณค่างานหัตถกรรมประจำเมือง สำนวนที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น บนบานศาลกล่าวหมายถึง ขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ศาสตร์และศิลป์มีอยู่ทั่วในเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หนูจูนจะตามไป
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่น ถึงดำดินหนูก็จะไป เหนือใต้ออกตกหนใด ประเพณีไทย